สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาดูโต๊ะแคมปิ้งนะครับ เป็นโต๊ะแบบ IGT นะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนใส่อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาย่าง เตาแก๊ส หรืออุปกรณ์อื่นๆครับ ตัวนี้ผมสั่งมาทางออนไลน์นะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โต๊ะก็มาพร้อมถุงลักษณะนี้นะครับ มีป้ายโลโก้ของ naturehike นะครับ เป็นหนังเทียมนะครับ แล้วก็มีป้าย ยี่ห้อ ลักษณะนี้นะครับ เราสามารถที่จะหิ้วไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะสะพายก็ได้นะครับ ก็ง่ายอยู่นะครับ ไม่หนักมาก เดี๋ยวผมลองชั่งน้ำหนักดู น้ำหนักก็อยู่ที่ สี่จุดสองสาม กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีคำแนะนำในการประกอบนะครับ ไปก่อน แล้วก็มีตัวประกบข้างสองตัวอันนี้เป็นโครงขอบนะครับ พร้อมกับขานะครับ ก็มีสองตัว อุ้ย วางไว้ก่อน หลุดหลุดหลุด ที่เหลือเขาก็แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ ออกก่อน แล้วก็ในถุงเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆถุงเล็กๆ อีกช่องหนึ่งนะครับเวลาเราใส่ของแล้วก็ติดตีนตุ๊กแกไว้ได้นะครับ ข้างในอีกรอบหนึ่งก่อนที่เราจะรูดซิปครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับผม แล้วก็กางขานะครับ กางขาโต๊ะออก พร้อมกับตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกนะครับ แล้วก็ดันให้ล็อกไว้นะครับ หนึ่งชิ้น ก็หนึ่งชิ้นจะเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็ใช้ที่ประกบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าให้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปนะครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่งครับ อ๋อ ตัวนี้ก็อยู่ในถุงนะครับ อ๋อ เป็นกระดาษห่อนะครับ อันนี้เป็นข้างๆ สองข้างนะครับ แล้วก็อีกสามชิ้นก็จะเป็น เป็นไม้พื้นโต๊ะนะครับ แกะออกมาก่อน มีกระดาษสีขาวห่อ แล้วก็มี หนังยางเหมือนหนังยางรัดผมนะครับ รัดไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลา เราใส่ แผ่นด้านบนนะครับ แผ่นด้านบนจะเห็นว่า จะเห็นเป็นรูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงข้างในเขาก็จะมีเป็นคล้ายๆเขี้ยวนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปด้านล่างอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ดันขึ้น ดันขึ้นนะครับ เขาก็จะเข้าล็อกพอดีครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็ ตรงแผ่นริมเขาก็จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆก่อนนะครับ แล้วก็ ดันขึ้น ให้มาชิดกับขอบนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็ วางแผ่น หน้าโต๊ะนะครับ เขาก็จะมีสามชุดนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ก็วางลงไปลักษณะนี้ ครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดขนาดเขาดูนะครับ ขนาดของโต๊ะก็กว้าง สามสิบแปด จุดห้า นะครับ แล้วก็ยาว แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็สูง สี่สิบจุดห้า เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดตามสเปคขึ้นมาด้วยนะครับผม ครับ ตัวโต๊ะก็ขนาดกำลังดีนะครับ ครอบครัวเราก็ประมาณ สาม คนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เขาก็จะมีสามารถที่จะ เกี่ยวอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ เช่นอาจจะเป็น เหล็กสำหรับ คีบถ่าน หรือว่าเหล็กสำหรับย่างเนื้อนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ เวลาเราใส่อุปกรณ์อื่นๆ เราถอดถอดยากหน่อยผมก็จะดันจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็ใส่เตา เตาย่าง เตาแก๊ส หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่ เป็น option เสริมนะครับ เราต้องซื้อมาเสริมนะครับผม วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้เลยนะครับ แล้วก็เวลายกก็ไม่หนักมากนะครับ ตัวโต๊ะก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ วัสดุก็แน่นหนานะครับ